การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาณได้ บุญดัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องทำ เป็นเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าอีกหลายภพหลายชาติมากมากๆบุญให้ความสำเร็จในปัจจุบัน ให้ความผ่องใสในปัจจุบัน ตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายเป็นดีจนเป็นมั่งมี มืดเป็นสว่างไม่รู้เป็นรู้ ไม่เข้าใจเป็นเข้าใจ ทุกข์เป็นสุข เพราะบุญ ที่เราได้กระทำกันไว้แล้ว Case study วันนี้ ลูกคนที่สองเจ้าของเคสเป็นโรคไทรอยด์เป็นพุทธเป็นพิษ เพราะวิบากกรรมมักโกรธ จองเวรอาฆาต และวิบากกรรมฆ่าสัตว์ ก็ให้ทำบุญทุกบุญทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา แล้วอุทิศบุญไปยัง บุคคลหรือสัตว์ที่เราได้เคยเบียดเบียนล่วงเกินเขาไว้ หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายเป็นดี เราก็ทำบุญปล่อยปลากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมากๆมากมากมาก21 ปีแล้ว ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์โดยมีอาโกเป็นประธาน